สวัสดีน้องๆท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรีวิวห้องนอนเด้ออ่ะตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าทางออกนะตรงนี้ก็จะเป็นราวแขวนผ้าขนหนูนะเด้อตรงนี้ก็จะเป็นทีวี รีโมท มันเปลี่ยนได้มันเป็นแบบยูถูกเลยเด้อมันก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวของเราแบบเล็กกระจิ๋วเดียว เห็นปะ มันก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศตรงนี้มันรกมากเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู ตรงนี้ล่ะโคตรรกเลย นี่ก็คือทีวีของเรานะ อันนี้คือเอ่อวิตามินซีของเรานะ เราลืม เก็บ ส่วนอันนี้เราก็เป็นชุดพละของเรานะเด้อที่เราจะใช้เติมไปเรียน อันนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมแมสนะ อ่ะดูซิชั้นนี้มีอะไรโบโบเด้อ ชั้นนี้มีอะไร ยา อันนี้ก็เป็นอะไรของพ่อพี่ก็ไม่รู้แม่พี่ด้วยวะ ใกล้แล้ว นี่นะ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์อีกเครื่องนะ คือ Oppo ยาไม่แน่ใจ คือยายงอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมุมทาครีมนะ พี่ยังพี่จะทาว่า ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของแม่นะ ก็จะเป็นพวกครีมโลชั่นโลชั่น แล้วตรงนี้คือสำลีนะ ข้างบนนะโคตรรกเลย และเกะข้างล่างตรงเนี้ยจะไปให้ดู ตรงนี้มันก็คือเครื่องสำอางของพี่เด้อ ดูอันนี้ลิปสติก เออ มีครีมอะไรก็ไม่รู้ยุ่งเหยิงอ่ะ อ่ะ ไปอ่ะเออนะชั้นสองก็จะเป็นเอกสงเอกสาร ชั้นนี้นี่เราจะมันล็อก เออทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว จุดแก้ม ก็จะประมาณนี้แหละเออที่เอาไว้เก็บไว้เฉยๆแต่พี่จะยึดสองอันนี้แล้วเนี่ย ยึด เอามันของพี่แหละ ไว้ทา โอเคอันชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็มีแค่หูฟังกับแมส ไม่มีอะไรมาก นะทุกคนนะ รกมากทุกคนมันก็เป็นมุมของเก็บของพ่อพี่นะแบบรกมาก แล้วเธอตรงนี้คือ คืออะไร เก็บพี่โอเค ก็จัดประมาณนี้นะห้องครัวก็จะไปทางนี้เด้อห้องน้ำก็จะไปทางนี้ ห้องครัวจะไปทางนี้โอเค
ปิดแล้วนะ
โอเคโอเคไปแล้วนะบ๊ายบาย